ตัดตอนระเด้อตัวนี้เด้อโดยแต่ขาแบบแบบขันไปนะนี่เด้เออไปเบิ่งบิ่งไปสักใคที่บอกดูตอนที่ให้นะฮะตัวติ๊กเข้มทางเลยบ่าปาะติ๊กเข้มทางนี่เลยน,นี่เออเจ้ากห็ห้าผู้ห้าเห็นน้ำตอนแปพงปันป่นเนาะ ว่าเป็นคนไร้กับนางแดงนี่มันลูกของนางแดงนางหวานี่แล้วโดยเออแบบว่าแม่เท่าเป็นคนให้อันนี้ได้แม่เท่าเป็นคนให้เป็นผู้กลางย้อนว่าเอาให้นางแดงผู้กลางนั่นแหละผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากได้เมืนบอกโดยก็เลยว่าท้ามค่อยผู้ลู่สาวว่าเจ้าโบอยากได้บารู้โอ้ยแม่เอ้ยมันคลองนองแดงพ้าเนียอ่านองแดงพี่เลยเออสุดพี่สุดตัวพี่สุดตัวพี่คานบ่คานชาเช่า กาบสบายดีและกษัตริยดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุมองสุบอลมือ่อนี้ครักลับมาอยู่ที่เฮือนน้องแดงคือเก่าพี่น้องเ,ยงองเลยเนาะมือ่อนะี้เนาะอ่าพอดีว่าทางตูซิตโทรมาด่วนพี่น้องเลยเนาะอ่าทางตะบุญเพิ่นได้มาฮอดแล้วและการักฐานพยานเพิ่นได้ว่าในคลิปตูซิต้ะพี่น้องเด้อเนาะฝากเข้าไปเบื้องไปชมคลิปตูซิตเพราะว่า ปลาบุญเว้าเต็มปากเลยแล้วก็เคยเจอมาแบบนี้คือกันคิดเลยว่าป้าบุญก็ถือเอาเปรียบแบบนี้คือกันบอพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมว่าทางอ,อง้ายแล้วก็น้องทรายทางลุงหยาแล้วก็บ่าวลอยนี่แลนาคาญาพี่น้องเพิ่นนี่เคยเอาเปรียบป้าบุญคือกันบอเนาะถ้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันตัวเด็กก็สิเข้าไปเบิ่งคือกันแล้วก็สิม,มาถามความรู้สึกทางนี้แล้วก็ มาแจ้งทั้งนี้นําว่าป้าบุญบริเป็นคือคนมือว่านี่พี่น้องเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องแดงแล้วกาไปว่าไปนั่งว่านาั่งรมกับเพิ่นทั้งอาทั้งอาเพิ่นมานั่งเนะาะกาเป็นยังไงให้พี่ให้น้องพิจารณาก่อนไปก็ฝากเน้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็บ่ข่ามโฆษณาให้ตู้เด่นเน่เพื่อสิได้มีรายได้เติมน้ำมงนน้ำมันมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเลยโอเคไปเนาะ โอ้ในมหินเด่นหน้าเลยกับเป็นตาจักหัวโพี่น้องเออ้ย่าตัวอ้างหนองเด่นกับมาฮอดมันหมาดมาฮอดแต่โดนละบ่โดยสบายดีตามสบายเด้อตามสบายเด้อโดยโดยตามสบายอ่าตัวโดย ป้าตัวฮ้ยนั่งจับดีเลยคุณกินข่าเป็นผู้หญิงผู้หญ้านั่งโมงงามแท้เอาเอาบอหยอกก็หยอกน้องเด่นเมื่อยเนาะโมตี่เลยทางป่าคือว่ามาแล้วบ่มาแล้วตัวชิ้เอามาแล้วอืมแต่ว่าเพิ่นเข้าไปเพื่อนผู้มัอว่านนี่ได้เพื่อนลุงยะเพิ่อน่เพิ่นเอิญเข้าไปหันอีกจากแมงจีมี่อย่างนี้พวกเพิ่นเอิญทุกคนทำเมื่อเพืกันเอิญเข่าเมื่อเพิ่นบ่่แมออะชี้ได้เมื่อว่าวันเอิญเมื่อเพิ่นบ่เอฟชอบชี้ให้เอิญเข่าเมื่อมียบ่อย่างงง แต่บอเขาเมื่อมันมันบริเกี่ยวดแต่คอยบริยักษ์เขาบริยากเมื่อสีเมื่อว่าแหยังอย่าพูดมันมียังอ่ะนะแล้วจะรื้อพื้นดินใต้เก่าทาว่าอยากให้ลื้อฟื้นต้องมาพี่แม่นคอยบอกคอยบริยักษ์หั่มผู้เรื่องของทูเจ้าของตัวนี้ยังหั่มู้พออันนี้นะเอาสีว่า้าว่าโบมีหลักฐานอีดีเด้อเจ้ามีบ่มีใบซื้อขายบ่ของพอนางแดงเขตใต้เขตเหนือติจจากแม่จักแม่มีบ่เบิ้งแล้วบ่นั่นโบย่านเสือฮารโรด คือความหมายนะชุ่มเฮากับบริสุทธิ์ชนเพื่อชุ่มเจ้าแต่ว่าเพื่อน้องแดงเพราะว่าชุ่มเจ้ากับบริอย่างนี้ปัญหาปัญหาเป็นบอกอ่ามันกับแม่นั่นนั่นไงมีแต่เพิ่นมานี่เฮาบ่วพาอว่าเรื่องนะแค่ว่าให้เพิ่นว่ามาก่อนกะว่าจะถือมานำบ่มื้อนี้ถือมาาาถือมแล้วให้นายบ้านเพิ่นเบิ่งรถให้เฮาบ่วว่าเรื่องของพูดของพอน้องแดงเลยเฮาก็เฉยเล้วทาบัวทึงเพราะว่าอันนี้นั่นพอ้องแดงตายปึ๊บ บ่าวญาณน่ะส่วนผัวข่อยไปเลาะได้สิให้นี่มื้อลอยก็ได้ลอกบ่อยๆกันบ่ลอกก็ได้ลอกไดอือบ่ให้บ่หาก็ได้เลาะพาทุกไปเบิ่งจน2 3รอบได้โดยก็่อยสิว่าาให้น้องแง่นี้ตกี้คือบ่วา่ให้่นี้แต่ตอ่คือวาว่าใหุ้ดมื้อวานนี่สิให้โดยมื้อวานนี่เฮาสิเว้าสิฟังเฮาไปหาแม่จอนแม่จอนลว่าบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วมันบ่ได้ได้แล้วว่าข่อยเฮ็ดมานี่4ปี เฮ็ดมานีซี่ปีหน้าน้องกันหน้า,นา,นามีพูดแม่ของแม่แม่น้องแดงติดแคมทางยาวเลยแล้วบอกอยู่เราก็ยังหู้<ม>หากแ,<ม>แต่ว่าเรา<ม>เขาบอกต้องเอาเราเมาเกียวเพราะว่าเราแม่กัว่าถ้าว่ามันจําเป็นนี่แหละจังว่ากันไหมเนาะแต่ว่าอันนี้นะคือมันกับยังมีทางออกหลายทางอยู่คลิปกับมีบันนี่ใบชื่อใบอ่าเจ้าเสียภาษีแต่ละปีนี่มันมีเขียนบอกอยู่แล้วอ่า ถึงเอาไปใช้กระยาม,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 มันมันไ<อ>ม่มีแต่หม่องเหล่มเดียวมันมีเบ็ดหม่องเพิ่นเก็บภาษีภาษีมึงมาเว้ากันได้เด็กอ่ะว่าวันเราก็ยงัเาายงเว้าว่าเอาไฮรานใั้หนาสี่ให้เราก็ยังเว้าวเลยโดยโดยเดีม๋มาเว้ากับมีนักทานให้รับรับผาไปลอกให้ได้กระกันบัดมาเห็นบะโบเมนได้สี่ให้ยินเนาะเบิ่งกันเลยดูเปลี่ยนใหม่โดยแฟนบอกให้ตะกี้คือบโบว่าวใช่สีบอกคือโบว่ามีเท่านี้เป็นยังตัวชุดโดยเดียวทั้งตัวชิดเนี่ยกำลังไปฮับเอาป้าบุญอยู่ เพราะว่าทางตุสิได้สัมภาษณ์ในเราในว่าด้ลมน้ำตะบุนแล้ว mm. โดยทางปะบุญน,นี่ก็ว่าโดนคือการมาสัน่นนะโอ้สิเป็นยังไงเนาะบ่เม้นทีเคยถืออันนี้นี่เออเริ่มถามนี่ว่าพืนแพงโซลาเซลล์อันมันต้องไปมีหมอโยกอย,กย่างเดียวว่ายังงไงได้อ mm. ันต่อตรงไม่ได้บ่เอาแต่แพงลงมาอ mm. ันใส่คิดว่าจะคลายเ่าได้น้องแดงไอถามก่อนนะว่าน้องแดงเนาะให้น้องแดงตอบ ตั้งราคาไหมงั้นหมักสิขายเป็นมรสัตว์คอยประหยัดอาเมื่อมันอยู่กับเออเดี๋ยวข้าวชีอยากขายขายกบคือว่าเนี้ยอันเดิมข้าวชีว่ามันกะมันมีแต่แพงมันหนีย่านว่ามันสมือนี่นะเขาซื้อนต่เขาซื้อมันครบสุดเดีย่านว่ามันบ่ได้คือข้าคืดนะตอนนี้กษิมันกษิตสัตว์แต่ีมันเล็กน้อยเออมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยน แปลงเอาไปได้นะตัวนี้มา้นเ้หมือนปายพได้ครับอือบาวบาว่าอย่างไรงบ่บ่าวท่ย่บ่เดูดอาอาวลจังหวะกันขานะร้านปายนี่ก็ขายน่เท่าใดก็ได้ดเอาเบิ่งกันตัวจริงวาอันเรื่องตาบุญนี่ก็ เบิ้งในคลิปเพราะว่าตัวสิทธิ์เราลงเรื่องแล้วว่าแบบมียบางอย่างตราหางคอยว่าคันอยากหู้ได้หน่อยได้หลายนี่ข้าวมาเบิ้งข้าวมาเบ้ากันอยู่พี่คอยบ่กคอยบไปได้คอยบมีปัญหาคอยไปอยากหักหู้หมุนถุเจ้าโดยอยากหู้คือเจ้าบอกตัวนี้มันบอกเกี่ยวกันบอกข้าวเมื่อโดยไปชั่งแบบมาเบ้าแบบนั่นเนาะแบบนี้เนาะคือความหมายของเราหนี่เราเบิ้งหนีบ่ถึกได้อันลุงยาได้แต่ว่าชุมห้าบ่อยากเบิ้งแห้ง บถือแบบได้เนาะเจ้าบรได้มีชิ์มุนอยู่นี่บรได้มีสิ์มาอันมาแบ่งปันกับมูบอได้ว่าเออไผยักได้อย่างนี้กับยามันเป็นพูดของเออของน้องเจ้าบอต้องมีชิ์เพราะว่าเจ้าเจ้ากับกล้าบอกในในปากนี่ว่าบอได้ขนกับไผ่บม่มีไผ่อันตัดสินได้เอ็นบอแล้วว่าเองงมือวานี่เห็นบอแล้วว่าบรได้ชุดน้ำไผ่นาทงนี่ฮะเราคือกล้าว่าบอไผ่พนันพูนีบอ้วค่ช่นีนั่นคือว่าแบบนั้นเนาะเป็นบออะไรนั่นแหละชาวสุภานว่า

อ,าอา้าเพราะทามนี่หนีหน้านีหน้าหน้าหน้าซองให้นี่ชองให้แง่ามาขันกลางนี่เจ้ามาแบงให้นี่กระสนนึงให้นั่นกระสนนึงข้างหน้าอยู่กลางให้เิียาเจ้าเฮ็ดม่นี่เจ้าบุญกา,ายเจ้าเพื่อเจ้าบุญอยากให้มันอ่าบุญอยากให้คนซื้อ,อมันเป็นมันเป็นดินตาอบอดบ,บอดุอยากให้ร้านแล้วแม่นั่นเป็นดินตาบอดไอ่สีซื้อเนาะอันแล้วยังว่าเออว่าแนวนี้แนวนี้กับเฟนผู้ทางประบุนพันมาเะยตอนเราอยู่รบบเบาๆโดย nè này, mình cài bén bớt lấy nó bớt, nó. Cả nhạc đâu, bớt, bớt, nhạc bớt thì nó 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 ở cái hương nó này, kê xong à. à. là đến nỉ, đến ăn nó mày là đến nỉ, nó là chết Đi đâu lại? Cổ à. mình có tiền thì nó mới được làm. Đi, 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 ไปเบิ้งเลยบ่หน่ะตูเออเอาไปเบิ้งน้ำเพิ่นก่อนส่าเบิ้งมาน้องแดงมาเบิ้งเลยไหมกินข้าวบ่ไปเบิ้งน้ำกันโอ้ด้วยสบายดีเด้อแต่เวียงเด้อโดยสบายดีสบายดีแมนพนตัดตอนแล้วตัวนี้อ๋อตอนแล้วเด้อตัวนี้เด้อโดยแต่ขาแบบแบบพันไปในนี่เด้เออไปเบิ้งบนพนซัดที่บอกดูจอดที่ให้นะ นี่คนบอกม้าีบอกเออบอกมาบกจ้แจ้งบบดนี้เนาะพี่ได้ฝนซักอยู่พี่พอได้นเต้องแต่ทางคุณได้หมาอะไรเออเอาแต่ทางบ่อเออนใหแต่ทางพ่ประบนฝนเ่จะพุ่นเรงมาแนวนี้อือด้วอ้าพูดพพ่ออะไรแต

เอเจ้าก็ห้าผู้หับเห็นน้ำตอนแป้งปั่นเนาะพูดของสาวาเองหนึ่งอยู่บ้านเนาะบ้านแล้วมันทำกันเพิ่นปั่นให้นะนะแต่ละน้องแต่ละคนแลวมันนี่นี่นางวานี่ตกเจ็บตกเป็นแล้วนางวาแลีคขายเออโดยขายแล้วมดขี้ดินนั่นยมดขี้ดินของนางว่าเองขายโปโตได้กับเท่าจำจิตโดยขายไปแล้วแลยบ้านนี่หละโปโตนโปโตเลยบัานนี่หละพอเลยตายตายแล้วนางว่าเลยให้ ให้ยันลูกน้ำบ,บริมนวนเดี๋ยวเราจะจงร่มกันเนาะเดี๋ยจงรวมกันก็ได้แมนขายกับบุญซี่บางกอนนี่แล้วแต่ขาดนี่แล้วเออ,เอ,อติดกับทางเลยนะนเนาะแต่ว่าทนร,ร้ายมัน,ม,นมันนางวาเป็นคนได้ร้ายกับนางแดงนี่ม่นลูกของนางแดงนางวานี่แล้วเออแบบว่าแม่เท่าเป็นคนให้อันนี้แล้วแม่เท่าเป็นคนให้เป็นผูดกลาง ย้อนว่าเอาให้นางแดงผูดกลางนั้นแหล้วผู้นั้นก็อยากได้อีกผู้นี้ก็อยากได้อีกแม่บอกโดยก็เลยมาถามค่อยผูดเช้าวว่าเจ้าบปรอยากได้บารู้โอ้ยแม่เอ้ยมันคงน้องพี่น้องแดงอะไรอย่างแดงพี่เลยสุดพี่สุดตัวพี่สุดตัวพี่ขาห็นขาดขาดชาวชาวพายเห็นบ่ขานี่รดแล้วนี่โอ้คมกลวงกับชั้นนี้แล้วเนาะกลวงขานี่รดแล้วเดี๋ยวพุ่นเลยแต่บอกว่าลองลอง น้องไปเบิ่งดูบ่อนแดนน่ะบาโทมันบ่ได้แม่นของพ่อเด้เพิ่นซี่ไปแบบนั้นไดแม่นอออเอาอ่ายายงกว้างบาดนี่ยงเอ้ยไปแนวนี้ไปย่างไปนําปาูย่างไปเบิ่งบัดเพิ่นบอกนะเพิ่นมาบอกย่างไปเบิ่งไดบ่ฮู้ไดไปแนวนี้ได้มันเป็นซ่องให้ไปแนวนี้เด้ให้เออให้ไปแนวนี้แต่ค่านั้นของพ่อมันไป เบิ้งขอยสิไปทางหนาพื่นเบิ้ง่อยิไปทางหนาตัวบิกเ้องแดงิไปทางหนาตัแดงเบว้ใบตะดินน้ใตดินทุกอย่างมันขึ้นอยู่คับมันเปนจทไวะแนหมแม่งใบเสียภาษีเนาะมันหูอยู่แล้วว่าเงาว่วงสำใดเาบานจแจ้งบาน คนเพิ่นันหัน่บอกมันเป็นที่ให้น้องน้อพักให้เดียวนึ่งบอกอยู่ว่ากลางเต้นกับบวฟิตเราวะอันแปลว่าที่ให้นี่่นขวาเลยได้นน่โดยที่ให้ตะกี้เนาะตะกี้มั่หเป็เห็ดเป็นซ้ำให้าเนี่่เป็นให้ให้ไงนี่เห็ดตัวนี้นี่แหละเขาเห็ดเป็นให้ยาวบบานี้ พูดของแม่แล้วนัเงาไปชี้เลยอ่าพอพอนั่งเด่งก็เคยว่าวกําเห่าอยู่แต่เพื่อนท่านได้เสียนเปอเราพมียเพราะว่าเราเคยว่ากําเห่าอยู่แล้วตะกี้ยังนักเข้าไปบ้านนี้เนาะทุกเพิ่นบ่มาบ่ทางคุณเน่ะบ่ทุก เออเอ้บนอีน่ได้ตุ้ยเห้อพ่อว่านางว่ะ้ได้บ่นเยว่านางว่าตายไปแม่กระโตนนางว่าเองมันให้อยากได้เข้าใจบ่อยมันมดแลยในบ้านนั่นมันชิบมีดินให้ลูกนั่นปุกสร้างในในสารมีแต่คงโพนคงว่าคายโปกระตูนเี่โดยและคายโปนางว่ะนางแดงนั่นเองนะ เลยแม่เท่าน well ั่นขึ้นอีดูทรงสั้นว่าล้านนั่นบ่มีดินยู่ว่าสั้นซะก็เลยมอบให้ล้านว่าตัวนี้นะครับบุกี่ยอยู่ได้มันเป็นของพ่อท้องแดงเพราะว่าพอมีมีใบแต่ดินยุบใบซื้อขายอยู่ใบซื้อขายอยู่แต่เมื่อนั่งเล่ากันพี่คุณบ่ไปไปขนาดว่าผู้เดียวกระบ่จบดอกเนาะป้ามันเท่าแบบนั้นเออต้องมาครบเบิดเสโดนโดนเแลยจะเป็นเท่าแหละไห้ก็เป็นไห้เลยนะฮะอ้าวก็มันเล่งใช่ กระป๋าซี่ให้ไปแล้วแล้วกัเพิ่นคว้าเอ้ออันนี้ซั่นอันนี้เฮาเว้าซัมนี่เขาว่าซัมนี่กนเพิ่นมาได้รอในบ้านมาอีกมาอีกไม่บอกเอาโปอ้อมาให้น่าได้ยังไงออกมาให้ครบเบิดจังเว้ากันตกแตกมาทางบ้านตัดฉิดม่วงบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิม่วงให้เมืองว่านางแดงนี่บ่ได้ไลยแล้วก็เมือแทะตัวนั้นอีกเพราะว่าแม่นางแดงก็ได้คายแล้วโปโตมันเนาะเออเบิดที่ให้อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วของเราเนาะ บัอากไขบล้ให้ฉันนี่เออก็ชี้ให้อินบา้าเป็นซ้ำให้กาเคยใช่ว่ามื่อนั้นนะชี้ว่ามาแล้วเ่ยบาเน่าคนมาปักลักให้ด้วยหาฉันมันแม่นบ่อข่อยเลยมาจากมาทำบึงป้ามันนะเละตนี้กบนันมันหมด้เอออืมหดเนาะมองทางกลางนั่นป้าบุญคว่าป้าบุญว่าหาน้องแดงชันั่นแหละก็จบเนาะยาเนาะ กันมาดินละหั่นซํำนี่แหละซ้ำซำเพิ่นเท่งเขาก็บบยาย้าเนาะย้าบบต้องว่ายังเขากะเพิ่นหนี้กัเอาชุดน้ำปลาบุญเนาะเหล็กกรน่างเป็นสิมาอยู่เนาะของเผื่อน้าน้าปานางเอีกจะไล่คนยู่เห็นอันเนาะเอาเินมาเ้อ เอาเพิ่นก็สิมาเป็นเล็กๆให้นําพันธุ์เพิเป็นลังแบบนั้นเครื่องกลางนั่นก็บ่เป็นแล้วแบบตาะลักแบบนั้นก็มันบ่เนาะมมเดแม่เฒ่านั่นทีให้เพิ่นบอกน่ะแต่ว่าขะคว้าแวตัวนั้นมันเป็นที่ดให้ไดแต่คว้าได้ยังเลยาวากันนี่แล้วก็ยังเว้าว่าให้ให้านีเว้ายากครับปาบุญมาเด้บ่ยากก็อ้ให้านันายสิให้หน้าานอือเอก็ได้อัดคลิปไว้หลายคอ้าวพากันนั่งพากันนั่งล เพื่อนกระซิดคิดไวกิ้งกันผฟุขาก็ะว่าด้วยความบริสุทธิ์อ้าวพี่มาปลาคนเดียวออกมาพี่ออมาพี่โบแมนว่าสิรักสิโลบลูกร้านดอกหาทางได้อีกกะสินังว่านและสิลื่งๆแล้วก็ตามมันเพราาะว่่พอแม่ให้เนาะพ่อแม่ให้เด้อยู่คนสุดท้ายแล้วคายกับขอความคิดความเติงของดาเนี่อง อย่างว่าบ่มีดินงยู่เลยอ่อหมาอยู่ดินโพนี่อะไรแม่ละแบงเฮ้ยอย่างลานตกปลามาอายละมานั่งใกล้ป้าพี่นั่งใกล้ป้าบนใป้าพี่ไหมเออเอาให้ล้านแล้วก็เป็นเอาให้ล้านแล้วเป็นจตโจ้เป็นร่องเนี่ยนั่งใกล้ ก็ว่าใั่แล้วจังว่าจะทำก็เจตทารเจ้าก็ไดร้านนี่ยนะเจตการเจ้าเป็นเมนแบบมันเมนแบบนั้นโบเออทข้ามาเจ้าว่าเออแบบนั้นแน่เพิ่นให้กพอใจเนาะมาเบิด์ัจำนั่นคำเจ้าว่ามันเบิด์ัจำนั่นเพราะว่าวยูนันนี่มันเป็นซุ้มกลางซุ้มแท้นั่นแบบว่านางว่าคายไปโปรโตแล้วเจ็ดสูงนี่ก็คือใจเห็นมัาเลยโดยโดยนางนี่ก็จอยกองกองพอได้โปลูกได้โปแม่ได้ขออุ้มควางอยู่แบบนี้เนี่ยสิแบบนั่นนะโดย คันว่าแทะไปแบบนี้มันกะโบ้ทึกแล้วตามรักมันสิไปเองแล้วคันว่าเรื่องคลายจานเราแข่งคายมาละโดยโกันคายมาแล้วก็สิโปเมียเราแล้วโป้กันแห้แม่สูลูกกับขอนี่แล้วคายมาแห้งไรเพราะในน้ำเป็นกระปุกน้ำผู้น่ะหายนองแดงนี่เร้อในน้อยนี่เนาะโตเราคลายมาพี่โตแม่ไรโตนั่นก็ไรคนทึ้งอยู่ทางบ้านคนไรแล้วแล้วไรโบ่หลายน้อยกะว่าง่ายว่าแม่ ผูดเม่าพื่อนให้ก็คือให้เนาะให้คือให้เจ้าจิมาทวงถามเอาขึ้นบดได้เลยมันบ่ถือเลยเนาะกระอุกนี่แล้วก็คือครัวคอยมาหนึ่ง มื่เนี่ยผ่อน้องแดงเชียกอ่ะแล้วเป็นคนแนะนำตุกคอยไปถามว่ามุนบอเท่านั้นตอนนี้ทุกยคอยไปถามเธอมาเองบ้าฮากนภาพไปหลอมดนะป้าฉุดป็หอบนมนตัวนี้มานี่นะกานซื้อเราบอกแล้วนตอนนี้มันนี้น่นพลาดนีจานซื้อเราแม่ตุกคคอยถามเนีเขาชนใจเองแต่พาไปเบื่อกำลานตุ้ยมันนะอนนี้ปีไหเนี่นะของแม่แดงกินเลขนนบอกง่ายๆว่าเลขนะญากทั้งนี้นะเป็นคนแนะนํำบอกในี่ยนั่นนีเบ่บอกคนแล้วเป็นคนบอกเป็นคนพาหลอก เขาบริยากหูเนาะเป็นแน่นํำเมงวะเนาะคำเต่าเนาะเรากว่ามีน้อยๆฉนี้เขากับชิบุก้าที่ยักษ์แต่ยักเขาอว่าทอี่หามีีให้เออกระมีซีให้แล้วจะซีให้ชุดคุนพันุนเราแบบนี้แหล่มันโมเมนต์ีให้า0บจำนั่นจบให้ตรงกลางมันบัเป็นได้บอสิปอนเขาบาเวียงสิปอนเขายังข้างนา่เนาะ ให้เครื่องแบบนี้เด้อแบบนี้นี่เครื่องให้ได้นัดเพิร์นบอได้นัดเพิ่นบอกเพิ่นชีออกมาบอสบะใหญ่อยังนัดบอสเอามาแล้วบบเอ้ยไปเลยเอ้ยอันนี้ว่าบอสออกนี่ข่อยกะชีได้ไปเอาพ่อบ้านให้ไปเอิ้นเพิ่นมาได้เอามาโหลดเราพ่อบ้านนี่อะไรกะชีได้เอาเพิ่นมาอยู่แล้วเอาข่อยงกนนี่แล้วว่าว่ะข่าวเงินอยู่ไหนเอฟเชลเอฟซีก็เอาข่าวมาโหลดแล้วว่า ชูจ้าน่ยจูจูโจมค่อยได้เมียบาหยาเบาวมันโบแมนมาแล้วมันจตีเมียเบาโจมตีเมียเมียาหนมคืนให้เข่ามงหุนเราเข่ามึงหุนมาต้องมาต้องเล่าอยู่บนนันแต่ว่าก็เกิดเหตุแล้วคอยเบ่งเมียเล่ากับตางเลยนะกิน่เรา่าเข่ามงหดกินนี่ไปเล่ไปเล่นไปเอาป้าบุญนี่นะเอาเมื่อยันเอาเมื่อให้เมื่อว่านี่ค่อยไปรักไปก่อนกับเบาเวียงนี่คอยบอกเยี่ยงเม่อ้วยเข้ามาพี่แล้วพอว่า มาเรื่องนี้ดิคำว่าเจ้าเขาไปหันแกเขาจะเอาเจ้าเขาไปว่าเนี่ยเนี่ก้อนเจ้าอิกเจอก่อนเขาก็ไปตามซื้อไปย่างนี่มาโทรมาดีกว่าแล้เปลี่ยนเรื่องแล้วนี่ถ้ามาซื้อนี่คืนนีนได้ไปตามซื้อแล้วก็มาชุมเจ้าบ่แม่นคอยบอคอยบ่ย้อมเข้าคอยบ่เค้าแล้วคอยบ่ได้อยากทารู้ว่าเรื่องความหลังของชุูเจ้าอ้าวเกี่ยวกันยังบอแล้วให้มาแล้วให้มาทีแล้วทีนี้บอบอคอยเบอมาโย้พุ่นมาหนี้เจ้าจะไปย่างที่บ่อนั่นนี่บ่อนี่มันกิเจ้าจะไปที่ในไรแม ก็ต้องว่ากันอยู่บอนเกิดเหตุเนาะโบแทกก็ได้พ่อว่ามาหาบอกสัมหนิเลยให้เจ้าของเขาผู้ซื้อน้ำนางวานั้นมาคันเพิ่นบกหักนะเฮ็ดแบบนั้นนางก็ได้ขน้อยได้จากแม่ยุพิษเนาะเพื่ออะไรพยันมันเทิงเยอะนะนี่คะแนนว่าบผมบมีปัญหานี่แบบประบุญว่าดินน้องแดงชุดพูด้วก็ชุดพี่ในการเออมันมีซี่ให้มันเป็นไทราอยู่แล้วเนาพระบุญได้ฉิกขายตัวนี้ปัญหานี่ออก เฟย์นี่เขาก็จะกไห่ว่ามีบัรท่าบ่มีบัรทาก็ล้านยูไซเอาไปยูหั่นอ่าโดยวขายอยู่นี่ไปยูพุ่นก็เป็นมูลคือเก้าเนาะแต่ว่าไปยูพุ่นก็ใครชื่อน้องแดงคือเก้าเน้นเจ้าอุบลเอาบ่อฮาฮาฮาชาบานเนาะเอ้าเอาอ่าอ่าชาบานเนอะแต่ว่าเต็มปากวันนี้เนาะบรรท่าวัตถุต้องตามหลักการกันเถ้าผู้เบิ้งบรรท่าผู้เบิ้งนั่นคืออีดูส่งสา้นวาเอ้าไอ้พี่น้องผู้ใดอีต้นและสายอ่าตักน้ำทำบุญถือตายนการอ่า ของบุญกับบพภกองดอกต้นหนึ Darwin, s <S s <S right. ่งกันย uh, bueno. uh, ังดีใจแม่นบอกคอยว่าอันนี้คนหมายของพุนเขาเด้อพี่น้องว่า้าผู้ใดเบิ่งน้องแดงกับผู้นั่นและเบิ่งแง้มุูลมังมรดกถือว่าน้องแดงเก็บไข่ได้ป่วยหรือว่าหข้หน้องแดงกับโบแมนว่าคนยังนั่งอยู่นี่เนาะกับผู้เดะลุ่นลูกรุ่นหลานผู้เละลุ่นลุ่นหลานว่ายังไงแม่เลยายจากแม่แกว่าว่าตอนนี้ เรนนี้น่ะาคอยเลี้ยงแล้วแม่เอาห้องง่ายคือเบาอยู่นี่แหละเลี้ยงพี่น้องเลยคือหู้ได้น้องแดงกะสามือดีชิมือไข่สัญญาณมาบัวมาแน่เนาะโอ้น่องแดงหมดแล้วไม่ได้กับวัวยักษ์ม้าเหรอแต่ว่าง่ายอันสมมุิว่ามุนมังช่างกัญญาเนาะสมมุิว่าผู้ใด้บงน้องแดงกะคือขึ้นคือเห็นปั๊บอ้าโอเคพี่น้องเลยเนาะกะสีลมกันประมาณนี้กะต้องรออีกพี่น้องเลยต้องรอในบ้านหรือว่ารอทั้งลุงเนี่ย ถา้าลุงยะบ่ามากก็เอาในบ้านไปเอาโตพี่น้องเห็นเนาะตอนนี้เพิ่นทั้งลุงยะนี่เพิ่นหาว่าทางนี่บุกลุกหรือว่าไปก้าวกกลเพื่อนเนาะไปหาเรื่องหาเล่าเพิ่นว่าเพิ่อยางได้ดินดอนของน้องแดงเนาะกาถ้าเบิ่งกันตัวจริงพี่น้องเลยเมื่อน,นี้ป้าบุญพูดเต็มปากอยู่ที่ดินไฮดินหน้าป้าบุญไปซี่เลยเราหูเราเห็นเราหับหูนนะน้อาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นกับฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิ่งม,มาชม้วก็ฝากอะไรก็แช์กดแช่ออกไปเพื่อว่า หลายคนจะได้หูได้เห็นว่าภัยสิเป็นคนคดค,คนโกงคนบดีน่ะผี่นองเนะาะในเรื่องราวนี่ประมาณนี้พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ตุเรงคอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเลยสบายดี